พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงพี่น้องนะครับอยู่ในยอห์นครับบทที่21ข้อที่15ถึงข้อที่19นะครับพี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับยอห์นบทที่21นะครับข้อที่15ถึงข้อที่19นะครับ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าใช่องค์ผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเราหรือเขาทูลตอบพระองค์ว่าใช่องค์ผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงดูแลแกะของเราเถิด ข้อที่17นะครับพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่3ว่าซีโยนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเราหรือเปโตรเสียใจมากที่พระองค์ตรัสถามเขา ครั้งที่3ว่าท่านรักเราหรือเขาจึงทูลพระองค์ว่าองค์ผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงรู้ดีว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด เราบอกความจริงกับท่านว่าเมื่อท่านยังหนุ่มก็คาดเอวของท่านเดิน และเดินไปไหนไหนตามที่ท่านปรารถนา แต่เมื่อแก่แล้วท่านจะเหยียดมือออกและจะมีคนมาคาดเอวของท่านและพาไปที่ท่านไม่ปรารถนาจะไป ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อชี้ให้เห็นว่าเปโตรจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการตายแบบใด เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์จึงตรัสกับเปโตรว่าจงตามเรามาพี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับเป็นพระคัมภีร์ที่พระเยซูคริสต์เจ้านะครับหลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้วนะครับพระองค์เสด็จมาครับ มาหา เปโตรครับพี่น้องนะมาปรากฏกับเปโตรนะครับซึ่งเวลานั้นเปโตรที่ทอดทิ้งพระเยซูนะครับปฏิเสธพระเยซูในค่ำคืน วันที่พระเยซูถูกจับไปไต่สวนนะครับว่าไม่รู้จักพระเยซูถึง3ครั้งตามคำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเปโตรในเวลานั้นหัวใจแตกสลายแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นคงล้มเหลวและไร้ค่าคงไม่สามารถที่จะเริ่มต้น สิ่งดีได้แล้วนะไม่สามารถทำสิ่งใดๆได้แล้วนะพี่น้องครับแล้วก็เขาก็กลับไปกับเหล่าสาวกนะครับแล้วก็ไปเป็นชาวประมงครับไปจับปลาเหมือนเดิมพี่น้องเหตุการณ์ในวันนี้นะครับเป็นบทสนทนาระหว่าง เรียกว่าที่พระเยซูนะครับพูดกับสาวก ศิษย์เอกของพระองค์คือเปโตรพี่น้อง พระเยซูกลับ มาฟื้นฟูครับและกลับมาเรียกเปโตรอีกครั้งหนึ่ง ในฉากเดียวกันเลยครับฉากเดิมพระเยซูพี่น้องจำได้ว่าพระเยซูเรียกเปโตรนะในฉากที่เปโตรเป็นชาวประมงนะครับจับปลาอยู่ แล้วบัดนี้ครับบัดนี้พระเยซูก็กลับมาที่เดิมครับกลับมาที่ที่เปโตรที่เดิมแล้วมาเรียกเปโตรอีกครับเป็นครั้งที่สอง นะครั้งนี้มาเพื่อฟื้นฟู ชีวิตของเปโตรครับพี่น้อง เปโตรบัดนี้นะครับเป็นชื่อว่าเพโตรสนะครับเป็นศิลาที่มั่นคงพี่น้องครับผ่านเหตุการณ์ที่เปโตรนั้นหุนหันพลันแล่นผ่านเหตุการณ์ที่เปโตรนั้น ปฏิเสธพระเยซูด้วยความกลัว3ครั้งนะครับตัวตนของเขาถูกทำลายโดยสิ้นเชิงแล้วพี่น้องครับและบัดนี้เขาจะรับการสร้างขึ้นใหม่ครับเพื่อที่ชีวิตของเขานั้นจะพร้อมครับสำหรับงานรับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พี่น้องครับ พี่น้องหลายครั้งก็เช่นกันนะครับชีวิตของเรา หลายครั้งพระเจ้าก็จำเป็นและพระเจ้าอนุญาตครับ นะให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเหตุการณ์ของเราครับ เพื่อที่เราจะรู้ตัวของเราพี่น้องครับและเพื่อที่ตัวตนของเรานั้นจะถูกทุบ ให้แตกสลายพี่น้องครับเราจำเป็นต้องมีชีวิตที่แตกสลายครับ เพื่อที่พระเจ้าจะสร้างเราขึ้นใหม่ นะและเพื่อที่ชีวิตที่พระเจ้าสร้างขึ้นใหม่เหมือนอย่างเปโตรในเวลานี้นะครับที่ชีวิตก็แตกสลายไปแล้วนะพี่น้องครับพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างชีวิตเขากลับขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อที่ชีวิตใหม่ของเขานั้นที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานะครับจะพร้อมครับสำหรับงานรับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เปโตรนะครับมีภาระรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่รอเขาอยู่พี่น้องครับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ได้นับว่าเป็นความล้มเหลวนะพี่น้องครับแต่เรียกว่าเป็นกระบวนการครับที่พระเจ้าอนุญาตนะให้เกิดขึ้นกับสาวกของพระองค์นะครับเพื่อที่เขาจะมีชีวิตที่แตกสลาย และจะมีชีวิตที่รับการสร้างขึ้นใหม่จากพระเจ้าครับและเป็นชีวิตที่ใช้กันได้พี่น้องเปโตรจำพระเยซูได้นะครับบทข้อก่อนหน้านี้นะครับเมื่อพระเยซูบอกเขาว่าให้ไปจับปลาทางด้านไหนนะครับแล้วก็เขาก็จับปลาขึ้นเยอะเลยเหตุการณ์นี้เตือนเปโตรทันทีครับว่านึกถึงพระเยซูทันทีและเมื่อเปโตรเห็นนะครับว่าเป็นพระเยซูเปโตร รู้ระลึกถึงพระเยซูครับเปโตรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถอดเสื้อนะครับแล้วก็กระโดดลงว่ายน้ำลงมานะลงมาเพื่อมาหาพระเยซูที่ฝั่งพี่น้องครับพระเยซูนั้นกำลังเรียกว่าปิ้งปลานะครับให้เปโตรรับประทานด้วยพี่น้องครับแล้วพระเยซูก็ตรัสกับเปโตรแล้วครับเจ้ารักเราหรือถึง3ครั้งพี่น้องครับ นะและให้เปโตรนั้นยืนยันความรักกับพระองค์3ครั้งครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเปโตรปฏิเสธพระเยซู3ครั้งบัดนี้พระเจ้าฟื้นฟูเขาพระเจ้ารักษาเขาครับและพระเจ้าเยียวยาเขาด้วยการที่ให้เปโตรยืนยันครับว่าเปโตรนั้นรักพระเยซูอีก3ครั้งเช่นกันพี่น้องครับเรียกว่าชดเชยกันครบจบนะฮะไม่ต้องมีหนี้สินค้างคาในหัวใจของเปโตรแล้วครับเป็นการปลดล็อกนะปลดล็อกชีวิตของเปโตรครับนะว่าเปโตรนั้นได้มีโอกาสกลับมาครั้งที่2ครับมายืนต่อหน้าองค์ผู้เป็นเจ้าของเขาคือพระเยซูคริสต์เจ้าอาจารย์ที่เขารักนะและครั้งนี้เขาไม่ปฏิเสธพระเยซูแล้วและครั้งนี้เขาบอกครับว่าเขารักพระองค์นะ แต่สิ่งที่เรื่องประหลาดใจมากครับ นะพระเยซูบอกว่าเปโตรว่าเจ้ารักเราหรือเจ้ารักเราหรือใช่ไหมครับ นะหลังจากรักเสร็จเปโตรบอกรักเสร็จพระเยซู บอกมอบหมายคำสั่งครับ นะจงเลี้ยงดูแกะของเรา จงดูแลลูกแกะของเราเนี่ยเราเห็นภาพนี้นะครับเมื่อเปโตรสารภาพว่าเขารักพระเจ้าพระเจ้ามอบหมายพันธกิจครับให้เขาทำ คือให้เขาดูแลฝูงแกะของพระเจ้า ให้เขาดูแลเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าเป็นงานที่สำคัญครับพี่น้องครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับพระเจ้า สร้างชีวิตเปโตรขึ้นใหม่ครับ เพราะเปโตรคนใหม่คนนี้แหละครับ ไม่ใช่เปโตรคนเดิม ไม่ใช่เปโตรคนเดิมที่หุนหันพลันแล่น ไม่ใช่เปโตรคนเดิมนะครับที่เรียกว่าทำตามอารมณ์ความรู้สึกหรือว่า impulse นะครับ ไม่ใช่เปโตรคนเดิมครับที่เรียกว่าอาจจะคิดว่าตัวเองนั้นดีกว่าคนอื่นนะแต่ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้แหละครับ เมื่อชีวิตเขาแตกสลายเปโตรคนใหม่ครับเป็นเปโตรที่มีหัวใจถ่อมใจ เป็นเปโตรที่มีหัวใจเชื่อฟัง นะเป็นเปโตรที่เต็มไปด้วยความรัก และเป็นเปโตรครับที่พระเจ้ามอบคริสตจักรนะให้เขาช่วยดูแลให้ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าพี่น้องครับนี่คืองานที่สำคัญครับงานที่ยิ่งใหญ่พี่น้องเช่นเดียวกับเรานะพี่น้องครับ เราในฐานะที่เป็นสาวกของพระเจ้าหลายครั้งครับพระเจ้าอนุญาต นะครับให้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นครับในชีวิตของเรา เพื่อที่ประการที่หนึ่งนะครับเราจะรู้จัก ตัวเราเองอย่างจริงๆพี่น้องครับหลายครั้งเราไม่รู้จักตัวเราเองนะพี่น้องครับหรือเราคิดว่าตัวเราเองเป็นอย่างที่เราเป็น เป็นภาพมายา นะที่เราคิดว่าเราเป็นอย่างที่เราเป็นแต่ความจริงแล้วเราไม่ใช่ และนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่หัวใจนั้นหลอกลวงเราพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกนะครับว่าจิตใจมนุษย์นั้นก็เต็มไปด้วยการล่อลวงครับแม้กระทั่งหลอกลวงตัวเองก็ยังทำได้พี่น้องครับนี่คือจิตใจของมนุษย์ครับ พระเยซูคริสต์หลายครั้งนะครับอนุญาตให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ เพื่อที่เราจะรู้จักตัวจริงของเราจริงๆพี่น้องครับ อย่างที่เป็นจริงๆนะและหลายครั้งก็ผ่านความล้มเหลว นะผ่านชีวิตที่แตกสลายนี่แหละครับที่เราพบรู้จักตัวจริงของเรา และเมื่อเราพบตัวจริงของเราแล้วนะพี่น้องครับเราขอพระเจ้าสร้างชีวิตเราขึ้นมาใหม่ครับนะรับชีวิตที่แตกสลายเป็นชีวิตที่พระเจ้าจะสร้างขึ้นใหม่ และชีวิตใหม่นี่แหละครับพี่น้องครับในชีวิตของสาวกที่แตกสลายนะครับจะเป็นชีวิตที่พระเจ้าใช้การได้ครับและเป็นชีวิตที่พร้อมนะครับ ในการดูแลฝูงแกะของพระเจ้า ในการรับใช้พระเจ้าในการตั้งคริสตจักรในการดูแลคริสตจักรของพระเจ้าพี่น้องครับ นี่จึงเป็นการเดินทางนะครับทั้งที่เปโตรก็เกิดขึ้นและสำหรับสาวกทุกๆคนเลยพี่น้องครับนะเราทุกคนนั้นต้องผ่านประสบการณ์นี้แหละครับพี่น้องครับประสบการณ์ของชีวิตที่แตกสลาย เพื่อที่เรานั้นจะ มีหัวใจที่ถ่อมเชื่อฟัง และเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ครับสำหรับงานรับใช้ที่ยิ่งใหญ่ นะที่พระเจ้าจะมอบหมายในช่วงเราพี่น้องครับเหมือนอย่างเปโตรพี่น้องครับนะและผ่านเหตุการณ์นี้นะครับพระเยซู มอบหมายงานให้เปโตรครับและพระเยซูบอกนะครับว่าจงตามเรามาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับและแน่นอนครับครั้งนี้เปโตรก็ติดตามพระเยซูและกลับมา ทำตามสิ่งที่พระเยซูได้มอบหมายและสานต่อแผ่นดินของพระเจ้าการประกาศข่าวประเสริฐงานพันธกิจที่พระเยซูนั้นจะมอบหมายให้กับสาวกของพระองค์ได้ทำต่อไปพี่น้องครับในตอนสุดท้ายนะครับพระเยซูได้ทำนายนะว่าตอนท้ายนะครับเปโตรนั้นจะต้องเรียกว่าพออายุเยอะแล้วนะครับจะมีคนพาไปในที่ที่เขาไม่อยากไปพี่น้องครับ พระเยซูกำลังจะพูดถึงเหตุการณ์ที่ในที่สุดนะครับเปโตรนั้นจะต้องสละชีวิตของตนเองครับนะเพื่อแผ่นดินของพระเจ้านะเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงสละชีวิตของพระองค์เองและครั้งนี้นะครับเมื่อเปโตรต้องสละชีวิตของตัวเองนะครับนะโดยการถูกจับตรึงกางเขนนะครับนะเปโตรไม่หนีพี่น้องครับไม่เหมือนครั้งก่อนหน้านั้นนะครับเปโตรกลัวตายมากปฏิเสธพระเยซูแต่ครั้งนี้ครับเปโตรมีชีวิตที่พร้อมที่จะสละชีวิตของตนเองครับเพื่อฝูงแกะของพระเจ้าสละชีวิตของตัวเองครับเพื่อไม่รักชีวิตของตัวเองต่อไปไม่กลัวแต่ว่ากล้าที่จะสละชีวิตตัวเองครับเพื่อปกป้องคริสตจักรและเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์เจ้าตามน้ำพระทัยของพระเจ้ายอมเชื่อฟังครับจนถึงความตายเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เจ้า พระอาจารย์ที่เขารักองค์ผู้เป็นเจ้าที่เขาบอกเขารักพระเจ้าพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เรื่องราวของเปโตรที่มาสอนใจลูกที่ลูกรู้ว่าชีวิตเรานั้นต้องแตกสลายลงเพื่อที่เรานั้นจะถูกสร้างขึ้นใหม่ และเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้การได้ ชีวิตที่แตกสลายและถูกสร้างขึ้นใหม่นั้นจะเป็นชีวิตที่ถ่อมใจ จะเป็นชีวิตที่ยอมเชื่อฟัง จะเป็นชีวิตที่มีสันติสุขจะเป็นชีวิตที่มีความชื่นชมยินดีและเป็นชีวิตที่พร้อมสำหรับงานรับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าได้ฝากฝูงแกะของพระองค์ไว้เป็นงานที่สูงส่งและเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูกแต่ละคนที่ลูกรู้ว่าแม้จะเป็นความล้มเหลวจะเป็นความผิดพลาดจะเป็นความ อับอายที่เกิดขึ้นนั้นแต่ลูกรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ในชีวิตของลูกและเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อที่ชีวิตของลูกนั้นจะสามารถพร้อมในการทำตามแผนการน้ำพระทัยของพระองค์จนสำเร็จในชีวิตของลูกขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสกับเปโตรนะครับทำให้เปโตรรับใช้พระเจ้าด้วยมิติใหม่ครับ ที่ผ่านมาเปโตรอาจจะรับใช้พระเจ้าด้วยกำลังของเขาเปโตรอาจจะรับใช้พระเจ้าด้วยอีโก้ของเขา เปโตรอาจจะรับใช้พระเจ้านะครับด้วยกำลังของมนุษย์แต่บัดนี้ครับงานรับใช้ใหม่ชีวิตเปโตรที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ ทุกสิ่งที่เปโตรทำนะครับเปโตรจะระลึกถึงสิ่งที่เปโตรพูดกับพระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้ครับ ในเหตุการณ์เรื่องนี้ครับคือเปโตรทำทุกอย่าง ทุกสิ่งเพราะเปโตรรักพระเยซูคริสต์อาเมนนะครับเหมือนกันพี่น้องครับให้เรารับใช้พระเจ้า ทำทุกสิ่งนะครับในการรับใช้พระเจ้าเลี้ยงดูฝูงแกะเทศนาสั่งสอนประกาศ หรือทำสิ่งต่างๆนะครับในงานรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรนะครับ ทำเพราะที่เปโตรบอกครับสารภาพ ว่าพระเยซูว่ารักพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะพี่น้องครับให้ทุกสิ่งที่เราทำครับ ทำเพราะเรารักพระเยซู ไม่ใช่รักตัวเองไม่ใช่รักงานพันธกิจไม่ใช่รักความสำเร็จไม่ใช่รักตัวตนของเราหรือรักอีโก้ของเรานะพี่น้องครับเหมือนอย่างเปโตรในอดีตแต่เปโตรบัดนี้เปโตรคนใหม่ นะที่รับการสร้างชีวิตขึ้นใหม่แล้วนะครับโดยพระเยซูคริสต์เจ้า ที่เป็นขึ้นจากความตายเปโตรคนนี้ครับทำทุกอย่างเพราะรักพระเยซูอาเมนนะพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับ